แนะนำปราสาทสระกำแพงใหญ่ อี พี สอง อ่าส่วนนี้ก็เป็นส่วนของ ระเบียงคด ระเบียงคดหรือว่ากำแพง ที่ล้อมรอบตัวปราสาท อิฐและบรรณาลัย สิมีลักษณะ เป็นห้องรูปยาว รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ก่อด้วยหินศิลาแลง นี่เป็นหินศิลาแลง ความยาวโดยรอบหกสิบเจ็ดเมตร ความกว้างสี่สิบเก้าเมตร แล้วก็ภายในระเบียงคด เป็นสองทาง เดินกว้างประมาณ สองจุด เก้าศูนย์ ถึง สาม เมตร พื้นปูด้วยศิลาแลง บ่สามารถเดิน ทะลุได้ด้วยตลอดเพราะว่าสิมีผนังกั้นเป็นช่วงๆระเบียงคด ทั้งสี่ด้านก็สิมี โคปุระ หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าซุ้มประตู อยู่ตรงกลาง โคปุระทางด้านทิศตะวันออก และทางทิศตะวันตกเท่านั้น ที่มีลักษณะ กากบาท คือมีซุ้มประตูทั้งสี่ด้าน นี่คือซุ้มประตูโคปุระทางด้านทิศตะวันออกจะมีซุ้มประตูทั้งสี่ด้านเป็นรูปกากบาท สี่ด้าน โคปุระด้านหน้าของศาสนสถาน หรือว่าทางด้านทิศตะวันออกมีลักษณะ เป็นซุ้มปีกกา ปีกกาทั้งสองข้าง ต่อกับ บันไดทางขึ้นมุก ด้านหน้า ส่วนมุกหลัง ก็จะเข้า สู่ภายใน ภายในตัวปราสาท ด้านข้าง ก็สิซักปีกออก เป็นรูปปีกกา เสียบต่อกับห้องยาวของระเบียงคด